สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งเป็นนัดตกค้างในสัปดาห์ที่ 29 นะคะ เมื่อคืนวันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 อาร์เซนอลถล่มเชลซีไปถึง 5-0 ค่ะ ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงลงทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีค่ะ เริ่มเกมไปได้เพียงแค่ 4 นาทีอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว จากจังหวะที่เดแคลนไรซ์ไหลเข้าเขตโทษทางด้านซ้ายให้เลอันโดรทรอสซายิงเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำของปืนใหญ่ 1-0 ครึ่งหลังนาที 53 ปืนใหญ่หนีไปเป็น 2-0 จนได้แล้วค่ะ จากจังหวะที่เดแคลนไรซ์ได้ยิงจากหน้าเขตโทษ บอลเนี่ยไปติดขาผู้เล่นของเชลซี แต่ว่ายังเด้งมาเข้าทางของเบนไวท์ยิงตุงตาข่าย นาที 57 มาตินโอเดกาดจ่ายบอลให้ทางด้านของคายฮาแวร์ตกระชากเข้าเขตโทษก่อนที่จะยิงเข้าไป ให้อาร์เซนอลนำห่างเป็น 3-0 นาที 65 สกอร์ของอาร์เซนอลไหลไปเป็น 4-0 เลยละค่ะ จากจังหวะที่บูกาโยซาก้าพาบอลเข้าเขตโทษ ก่อนจะจ่ายต่อให้คายฮาแวร์ตสับไกด้วยซ้ายเข้าประตูไป นาที 70 แฟนบอลเจ้าถิ่นได้เฮกันอีกครั้งนะคะ มาตินโอเดกาดตักบอลเข้าเขตโทษด้านขวาให้เบนไวท์แปเสียบเสาไกลเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ของตัวเองในเกมนี้ แล้วก็ช่วยให้อาร์เซนอลนำไปเป็น 5-0 ช่วงเวลาที่เหลืออาร์เซนอลผ่อนเกมลงไปแล้วค่ะ ส่วนเชลซีนั้นพยายามเร่งเครื่อง หวังยิงประตูตีไข่แตกให้ได้แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะคะ กระทั่งครบ 90 นาทีไม่มีประตูเพิ่มเติม จบเกมอาร์เซนอลถล่มเชลซีไป 5-0 เก็บเพิ่มเป็น 77 แต้มจาก 34 นัด ไปดูผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ 24 เมษายน 2567 ค่ะ วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธ 0-1 บอร์นมัธได้ประตูจากเซเมนโยนาทีที่ 37 ขณะที่อีกคู่นะคะคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 2-0 โดยได้ประตูจากมาเตต้านาทีที่ 55 และ 88 จากนั้นไปดูกันที่ปีศาจแดงเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่ะ เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 35 ทีมเยือนเชฟฟิลด์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากความผิดพลาดของอังเดรโอนาน่าที่พยายามจะจ่ายบอลให้ดิโอโกดาโล แต่ว่าพลาดโดนเจเดนโบเกิลฉกไปได้นะคะ ก่อนจะยิงเข้าไปง่ายๆ นาที 42 เจ้าถิ่นแมนยูค่ะได้ประตูตีเสมอ 1-1 อเลฮันโดรกานาโชเปิดบอลจากริมเส้นฝั่งซ้ายมาที่เสาแรกแฮร์รี่แม็กควายโหม่งเช็ดบอลหนีมือนายทวารคู่แข่งเข้าไป แล้วก็จบ 45 นาทีแรกไปด้วยสกอร์นี้ค่ะเสมอกัน1-1 ครึ่งหลังนาที 50 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง2-1 เบนออสบอร์นเปิดเรียกจากในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายมาให้เบเรตันดิอาสยิงเข้าไป นาที 61 ค่ะแมนยูมาได้จุดโทษจากจังหวะลูกเตะมุมที่แฮร์รี่แม็กควายโดนผู้เล่นทีมเยือนเหนียวล้มลงไป แล้วก็เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสสังหารเข้าไปไม่พลาดเจ้าถิ่นตามตีเสมอได้2-2 นาที 81 เจ้าถิ่นแมนยูมาได้ประตูพลิกขึ้นนำ3-2 หลังจากที่บุกอยู่นานนะคะ จากลูกยิงไกลด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษสุดเฉียบคมของบรูโน่ เฟร์นันเดส นาที 85 แมนยูทำสกอร์หนีห่าง4-2 บรูโน่ เฟร์นันเดสได้บอลในกรอบเขตโทษก่อนตวัดเข้ากลางให้รัสมุสฮอยลุนยิงแปด้วยซ้ายโล่งๆเข้าประตูไป ช่วงเวลาที่เหลือทั้ง2ทีมไม่มีใครทำประตูเพิ่มเติมได้นะคะหมดเวลาการแข่งขัน 90 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้4-2 เก็บ3แต้มได้สำเร็จ ปิดท้ายกันที่คู่ของเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลค่ะโดยคู่นี้เล่นกันในบ้านของเอเวอร์ตันนะคะ นาทีที่ 27 เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันได้ประตูขึ้นนำก่อน 1-0 จากจังหวะชุลมุนเคลียร์บอลหน้าปากประตูหงแดงบอลไปเข้าทางจาราดแบรนเวตค่ะได้โอกาสยิงเข้าไปนะคะให้เอเวอร์ตันขึ้นนำก่อน 1-0 ในครึ่งเวลาแรก ครึ่งหลังนาที 58 เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันได้ประตูที่2เดอะไวท์แม็กนิวเปิดบอลลูกเตะมุมมาทางเสา2แล้วก็เป็นโดมินิกคาเวิร์ดลูวินได้ขึ้นโขกเต็มๆเข้าประตูไปค่ะ ให้เอเวอร์ตันนำห่าง2-0 เวลาที่เหลือทำอะไรกันไม่ได้นะคะทำให้จบเกม 90 นาทีเอเวอร์ตันเปิดบ้านทุบลิเวอร์พูลไป2-0 ค่ะทำให้ทีมอยู่ในอันดับที่ 16 มี 33 คะแนนขยับหนีโซนแดงมาได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะคะส่วนหงแดงอยู่รองจ่าฝูงเหมือนเดิมค่ะมี 74 คะแนนและตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ 3 แต้มด้วยกัน จากนั้นไปดูผลการแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2567 นะคะคู่ระหว่างไบรตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะโดยเล่นกันในบ้านของไบรตันนะคะ นาทีที่ 17 แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำก่อน1-0 คายวอลเกอร์ลากบอลแล้วก็ครอสเข้ามาในเขตโทษค่ะให้เควินเดอบรอยพุ่งตัวโหม่งเข้าประตูไป นาทีที่ 26 ทีมเยือนหนีห่างไปเป็น2-0 จากจังหวะที่ฟิลโฟเดนยิงฟรีคิกไปฉลับปาสคาลกรอสทำให้บอลนั้นเปลี่ยนทางเข้าประตูไปนะคะ นาทีที่ 34 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เบร์นาโด ซินวาวางบอลให้ฟิลโฟเดนยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปทำให้ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ3-0 กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังนาที 62 แมนซิตี้หนีห่างเป็น 4-0 คายวอลเกอร์ขึ้นบอลจากเอเดซอนแล้วก็ไหลให้ฮูเลียน อัลวาเรสยิงด้วยซ้ายโล่งๆเข้าประตูไป จากนั้นค่ะไม่มีสกอร์เพิ่มเติมทำให้จบเกม 90 นาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกถล่มไบรตัน 4-0 ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าแข่ง 33 นัดมีเพิ่มเป็น 76 คะแนนขยับแซงลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ของตารางได้สำเร็จค่ะ จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 หลังแข่งขันสัปดาห์ตกค้างเสร็จสิ้นไปค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าอาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงในขณะนี้ลงแข่ง 34 นัด ชนะ 24 เสมอ 5 และแพ้ 5 มีอยู่ 77 แต้ม ตามมาเป็นอันดับที่ 2 หลังจากที่ถล่มไบรตันไปเมื่อคืนนี้เก็บ 3 แต้มมาได้นะคะ ลงแข่ง 33 นัด มี 76 แต้มค่ะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนอันดับที่ 3 ลิเวอร์พูลนะคะ 34 นัด ชนะ 22 เสมอ 8 แพ้ 4 มี 74 แต้ม แอสตันวิลล่าอันดับที่ 4 ค่ะ 34 นัดมี 66 แต้ม อันดับที่ 5 สเปอร์นะคะ ลงแข่งไป 32 นัดมี 60 แต้มค่ะ อันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 33 นัดมี 53 แต้ม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ 7 นะคะ 50 แต้ม อันดับ 8 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 48 แต้มค่ะ อันดับ 9 เชลซีมี 47 แต้มอันดับที่ 10 นะคะ บอร์นมัธค่ะมี 45 แต้ม อันดับที่ 11 ค่ะ ไบรตันมี 44 แต้ม อันดับ 12 วูฟแฮมตันมี 43 แต้มนะคะ อันดับ 13 ฟูแล่มมี 42 แต้ม 14 เนี่ยเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซ 34 นัดมี 39 แต้มค่ะ ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 15 ของตารางมี 35 แต้มนะคะ อันดับ 16 เอเวอร์ตันค่ะ 33 แต้ม อันดับ 17 ฟอเรสต์ 26 แต้ม อันดับ 18 ลูตันทาวน์ 25 แต้ม อันดับ 19 เบอร์ลี่ 23 แต้ม และอันดับที่ 20 ค่ะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้มีอยู่ 16 แต้ม จากนั้นไปดูตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 หลังแข่งขันในนัดตกค้างสัปดาห์ที่ 29 เสร็จสิ้นไป เออร์ลิง ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นำเป็นดาวซัลโวในขณะนี้นะคะ จากการยิงไป 20 ประตู ซึ่งก็เท่ากันกับโคพาเมอร์จากเชลซีค่ะ ที่ยิงไป 20 ประตูเช่นกัน โอลิวัตกินส์จากแอสตันวิลล่ายิงไป 19 ประตู โดมินิกโซลังกี้จากบอร์นมัธยิงไป 18 ประตู และอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยิงไป 17 ประตู ดูกันที่ตำแหน่งจอมแอสซิสต์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ หลังแข่งนัดที่ 29 ซึ่งเป็นนัดตกค้างเสร็จสิ้นไปค่ะ โอลีวัตกินส์จากแอสตันวิลล่าแอสซิสต์ไป 12 ครั้ง ปาสกาลกรอสจากไบรตันแอสซิสต์ไป 10 ครั้ง เท่ากันกับคีแรนทริปเปียร์จากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ ขณะที่ฮูเลียนอาวาเรสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แอสซิสต์ไป 9 ครั้ง เท่ากันกับลีออนเบลลี่จากแอสตันวิลล่า ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ